อร์นี้นะ ถ้าเป็นเบอร์นี้สามสิบห้าบาทจะเป็นหัวใจจะเป็นไร้เม็ด นี่ มีแต่เนื้อ ไม่มีเม็ดเลยอ๋อไม่ใช่มีหน่อยเดียว <laughs> จักรพรรดิวันนี้ราคาห้าสิบห้าแล้วไม่ขายเราขายสามสิบห้าบาทพอตาแตกไปเลยนี่ใหญ่ใหญ่ยักษ์ยักษ์จะเอาจัมโบ้หรือจะเอาเบอร์ยักษ์อันนี้อยู่ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบลูกโลสุดติ่งกระดิ่งแมวใหญ่กว่าไข่ไก่ใหญ่กว่าไข่ไก่จักรพรรดิมาแล้ว ทั้งหวานทั้งหอมก้านก็อ่อน ไปไหนไปกันเลย ไปไหนไปกันโตมาได้เลยนี่ นี่ดูตัวนี้เนี่ยสวยมากสวยมายอะไรขนาดนี้ โอ้นี่นะเขาเรียกว่าสาวเหนือเนี่ยเรื่องจริงเลยนะมันสาวมันเหนือมันสวยมันงามมากอำเภอฝางจังหวัดชัยบา